วางแผนการฟักไข่ยังไงให้มีระบบการจัดการที่ง่ายและผลิตได้ตลอดปี คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Smile Farm นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเพื่อนๆมาพูดถึงเรื่องของการฟักไข่นะครับ เพราะว่ายังมีสมาชิกหลายท่านนะครับ ว่ามือใหม่ที่กำลังจะฟักไข่อยู่เนี่ยยังไม่มีความรู้หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการฟักไข่นะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเราจะต้องมีการวางแผนการฟักไข่ยังไงนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าการวางแผนการฟักไข่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีการวางแผนล่วงหน้านะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราได้ลูกไก่ขึ้นมานะครับ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยจัดการยากมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการวางแผนที่ดีแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยก็คือจะจัดการง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับว่าการฟักไข่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ใช้เครื่องฟักไข่นะครับหรือว่าให้แม่ไก่ฟักไข่เองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไม่สามารถไปควบคุมอะไรเขาได้อยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่เราปล่อยให้เขาฟักเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือแล้วแต่เขาจะฟักให้เราจะเกิดตอนไหนก็อันนี้เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการวางแผนฟักไข่สำหรับเครื่องฟักไข่นะครับ ซึ่งก็มีมือใหม่หลายๆท่านนะครับที่กำลังใช้เครื่องฟักไข่อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีระบบการจัดการนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยก็คือสมมุติว่าได้ไข่มาใช่ไหมครับ วันนี้ก็คือเขียนวันที่ไว้แล้วก็เข้าฟักเลยนะครับ วันต่อมามีไข่เข้ามา2-3 ฟองนะครับ เขียนวันที่แล้วก็เข้าฟักเลยแบบนี้ครับ ก็คือเก็บไข่เข้าฟักทุกวันนะครับ ถามว่าทำได้ไหมจริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนลองนึกดูครับว่าวันที่เขาเกิดเนี่ยจะเกิดวันไหนนะครับ เราต้องมีการส่องเชื้อวันไหนเนี่ย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าการจัดการจะยากมากเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ถูกต้องก็คือเราควรจะนำไข่เข้าฟักเป็นชุดๆนะครับ ก็คือให้เขาฟักทีเดียวส่องเชื้อทีเดียวแล้วก็เกิดทีเดียวลักษณะนี้นะครับ เวลาที่เราอนุบาลเราก็จะอนุบาลเป็นชุดใช่ไหมครับ เวลาเขาโตเราก็จะเลี้ยงรวมในข้อเดียวเป็นชุดๆ นี่คือสิ่งที่ควรจะทำนะครับ อันนี้คือประโยชน์ในการวางแผนฟักไข่ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเราควรจะฟักให้เป็นชุดนะครับ เพื่อที่ระบบการจัดการในอนาคตเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ และตอนนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างการที่เราฟักไข่แบบไม่มีการวางแผนนะครับ กับการฟักไข่ที่เรามีการวางแผนเนี่ยความแตกต่างจะแตกต่างกันยังไงนะครับ และก็ข้อดีข้อเสียเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะลองวางแผนฟักไข่เนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนยังไงนะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าการวางแผนในการฟักไข่เนี่ยจะไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ซึ่งแต่ละที่แต่ละฟาร์มเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำในมุมของ Smile Farm ครับว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยควรจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งการวางแผนในการฟักไข่นะครับ เราก็ทำได้หลากหลายนะครับ อย่างให้เพื่อนๆแบบจำง่ายๆสุดเลยนะครับสมมติว่าเพื่อนเป็นข้าราชการนะครับ หรือว่าทำงานที่มีวันหยุดประจำนะครับ อย่างสมมติว่าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราก็จะเก็บไข่เข้าฟักทุกวันเสาร์หรือว่าทุกวันอาทิตย์นะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเก็บไข่เข้าฟักทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็คือวันอาทิตย์มาเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องรวบรวมไข่เข้าตู้ฟักนะครับ วันอาทิตย์ต่อมาคือเราจะรวบรวมไข่แล้วก็นำเข้าตู้ฟักเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะอ้างอิงจากวันนะครับ ก็คือวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ หรือว่าทุกวันเสาร์ ก็คือในวันที่เราว่างเนี่ยเราจะเก็บไข่เข้าฟักนะครับ อันนี้กรณีของเพื่อนๆที่มีวันหยุดที่เป็นประจำนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะนำไข่เข้าฟักเดือนหนึ่งประมาณ3ครั้งครับ ก็คือเราอาจจะอ้างอิงจากวันที่ก็ได้นะครับ อาจจะเก็บไข่เข้าฟักทุกวันที่10นะครับ ทุกวันที่20 แล้วก็ทุกสิ้นเดือนแบบนี้นะครับ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บเข้าฟัก3รอบนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีไก่ไม่เยอะนะครับอาจจะเก็บเข้าฟักแค่เดือนละ2ครั้งนะครับก็คืออาจจะอ้างอิงจากวันที่ก็คือทุกๆวันที่15นะครับแล้วก็ทุกๆสิ้นเดือนแบบนี้นะครับก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยจะเก็บเข้าฟัก2รอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองมายกตัวอย่างการฟักไข่แบบเป็นระบบให้ดูนะครับสมมติว่าเพื่อนๆใช้เครื่องฟักไข่ของ Smile Farm นะครับก็คือเครื่องฟักไข่ของ Smile Farm เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของไข่ไก่เนี่ยเราจะซ้อนได้3ถาดนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะ3ถาดแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการทำงานผมจะลองยกตัวอย่างคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยจะฟักไข่เดือนหนึ่ง3รอบนะครับก็คือทุกวันที่10ทุกวันที่20แล้วก็ทุกๆสิ้นเดือนนะครับ ก็คืออย่างวันนี้ครับสมมติว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่10เดือน1นะครับเพื่อนๆก็เขียนวันที่ติดไว้อย่างนี้นะครับก็คืออาจจะเป็นเทปกระดาษนะครับเขียนติดไปเลยนะครับแล้วไม่ต้องไปเขียนไข่ทุกใบนะครับเสียเวลานะครับ ก็คือเราเขียนติดแค่ในถาดเลยครับวันที่10เดือน1ก็คือเราเอาไข่เข้าฟักใช่ไหมครับนำไข่เข้าฟักวันที่10เดือน1แล้วก็ต่อมาครับวันที่20เดือน1นะครับเราก็นำไข่อีกถาดนึงนะครับ เราเขียนเหมือนเดิมครับผมเขียนป้ายติดไว้นะครับวันที่20เดือน1เราก็ติดไว้ที่ฐานนะครับแล้วก็นำไข่เข้ามาฟักนะครับ แล้วเราก็ซ้อนไปในถาดแล้วก็ฟักไข่อยู่อย่างนั้นนะครับ หลังจากที่เรานำถาดไข่วันที่20เดือน1เข้ามาฟักแล้วนะครับ ไข่ถาดล่างที่เราฟักวันที่10เดือน1เนี่ยก็คือจะมีอายุการฟักประมาณ10วันแล้วนะครับ และต่อมานะครับ วันที่31เดือน1นะครับ ก็คือสิ้นเดือนเนี่ยเราจะนำไข่เข้ามาฟักอีกนะครับ ซึ่งไข่ชั้นล่างเนี่ยก็คือจะมีอายุการฟักประมาณ20วันนะครับ สมมุติว่าเราฟักต่อไปอีกประมาณสัก 2-3 วันนะครับไข่ชุดล่างก็จะเกิดพอดีนะครับ หลังจากที่ไข่ชุดล่างเกิดแล้วนะครับ เราก็สามารถ ยกถาดออกไปก่อนนะครับเพื่อเอาไก่ของเราเนี่ยออกไปอนุบาลนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมอีก10วันต่อมาครับเราก็นำไข่ชุดใหม่เข้ามาฟักใช่ไหมครับ ก็คือไข่เขาจะโฟการเกิดอยู่แบบนี้นะครับอันนี้คือลักษณะการทำงานของเราครับที่จะทำให้เราเนี่ยฟักไข่ได้ต่อเนื่องนะครับ โอเคครับและตอนนี้เพื่อนก็ได้เห็นนะครับว่าลักษณะการทำงานภาพรวมของการฟักไข่แบบต่อเนื่องแล้วก็มีการวางแผนเนี่ยจะต้องทำงานยังไงนะครับแต่ว่าในรายละเอียดก็อาจจะมีเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับสมมุติว่า เพื่อนๆฟักไข่อยู่แล้วใช่ไหมครับฟักไข่ถาดที่1อยู่ใช่ไหมครับอีก10วันต่อมาเนี่ยเราจะนำไข่อีกถาดหนึ่งเนี่ยเข้ามาฟักใช่ไหมครับซึ่งในวันเดียวกันนั้นนะครับเราก็อาจจะมีการส่องเชื้อไข่ของไข่ถาดที่1ก่อนนะครับที่เราฟักไปก่อนหน้านั้นนะครับเพื่อเช็คดูว่าไข่ใบไหนไม่มีเชื้อไข่ใบไหนที่เชื้อตายนะครับเราก็ทำการแยกออกมานะครับอันนี้คือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ และก็หลังจากที่เราฟักไปครบกำหนดแล้วใช่ไหมครับหลังจากนี้เราฟักไปแล้วเนี่ย แล้วไข่ถาดล่างของเราเกิดใช่ไหมครับ ในเวลาที่เขาเกิดนะครับเขาก็จะมีพวกมีขนไก่นะครับหรือว่ามีขี้ไก่บางส่วนเนี่ยติดอยู่ใน ถาดของเรานะครับหรือว่าอาจจะปลิวฟุ้งกระจายอยู่ในเครื่องฟักไข่ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะต้องมีการทำความสะอาดด้วยนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะทำความสะอาดทุกรอบนะครับ ซึ่งการทำความสะอาดก็ไม่ใช้เวลานานครับอาจจะใช้เวลาการล้างทำความสะอาดเนี่ยแค่ประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะใช้ฟองน้ำนะครับหรือว่าเป็นน้ำยาล้างจานนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดเครื่องครับอาจจะใช้เวลาประมาณสัก5นาที10นาทีนะครับ แต่เพื่อนๆนะครับก็มีความกังวลว่า แล้วไข่ที่เรากำลังฟักอยู่ล่ะครับ หมายถึงว่า ไข่ที่กำลังฟักอยู่2ถาดที่เหลือเราจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรากังวลนะครับ เพื่อนๆอาจจะหาผ้าบางๆนะครับ มาคลุมไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อช่วยรักษาอุณหภูมินะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับว่าในกรณีของแม่ไก่บ้านที่เกิดว่าเขาฟักไข่เองเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่เขาโดดไปหาอาหารนะครับ ครั้งหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฟักไข่เองนะครับ แค่ช่วงเวลาในการล้างทำความสะอาดเครื่องประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยไม่มีผลอะไรต่อไข่ของ2ถาดที่เหลือนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คืออ้างอิงจากแม่ไก่ที่เขาฟักไข่จากธรรมชาตินะครับ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการวางแผนในการฟักไข่เนี่ยจะฟักยังไงให้มีความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้แนวทางไปแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังคิดจะวางแผนฟักไข่นะครับ หรือว่าที่กำลังฟักไข่อยู่นะครับ แต่ว่ายังมีเครื่องฟักไข่ที่เป็นแบบถาดเดียวอยู่นะครับ เวลาที่เราจะฟักไข่ก็คือฟักได้ครั้งละถาดนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะฟักต่อเนื่องก็คือต้องซื้อ2เครื่อง3เครื่องแบบนี้นะครับ ซึ่งอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้เครื่องฟักไข่แบบที่ SMILE FARM ทำลักษณะนี้ครับ ซึ่ง SMILE FARM ก็มีคลิปสอนทำแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจในเครื่องฟักไข่ลักษณะนี้นะครับ ก็คือผมจะมีคลิปสอนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับ แต่ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีหลายๆท่านนะครับที่ดูคลิปแล้วบอกว่าไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของเวลาในการทำคือไม่มีเวลานะทำงานประจำอยู่นะครับ หรือว่าในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับที่ต้องใช้ทำคืออาจจะต้องใช้เครื่องเจาะเครื่องอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าซื้อมาทำอาจจะไม่สะดวกนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งบางท่านเนี่ยคือ <laughs> ไม่กล้าทำเองครับเพราะว่ามีการต่อวงจรเรื่องของระบบไฟฟ้าเข้ามา ถ้าเกิดว่าต่อผิดต่อถูกเนี่ยความเสียหายอาจจะสูงกว่านะครับ ถ้าอยากจะให้ Smile Farm เนี่ยทำให้ก็สามารถติดต่อ Smile Farm ได้นะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อของ Smile Farm นะครับก็คือจะเป็นเพจ Facebook นะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะติดต่อทางไลน์นะครับเพื่อนๆก็สามารถสแกน QR code ที่ผมให้ตรงหน้าจอตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ ID Line จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆฟังมาถึงตัวนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตัวนี้แล้วนะครับแล้วยังคิดว่าข้อมูลไหนเนี่ยที่เพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่าเพื่อนๆยังสงสัยในประเด็นไหนที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตามช่องทางการติดต่อที่ผมให้ไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ SMILE FARM และช่างภาพการ SMILE FARM ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ